ต้องบอกว่าตัวของ Microservice เนี่ยมันโดนออกแบบการจัดการมาให้เป็น Service ขนาดเล็ก และรองรับการ
อืม
deploy ได้ในรูปแบบที่มันค่อนข้างจะรวดเร็วและตัวของโปรแกรมเมอร์เองไม่ต้องทำอะไรกับระบบค่อนข้างเยอะ
สิริทอล์ค
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SiriTalk นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของสถาปัตยกรรมสุดฮิตอย่าง Microservice บนแนวคิดการพัฒนาซอฟต์แวร์รูปแบบใหม่ Cloud Native นั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าในขณะที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว เรากลับพบว่ามีหลายองค์กรเลยที่ต้องเผชิญกับระบบ IT ที่ล้าสมัยจนเกิดเป็นปัญหาคอขวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสเกลต่อไม่ได้ หรือการที่ไม่มีความยืดหยุ่นมากพอที่จะปรับตัวนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยเพราะเรามีแขกรับเชิญ ยินดีต้อนรับพี่ปอของเรานะคะ Solution Architect Consultant จาก Sirisoft สวัสดีพี่ปอค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ปอขอกลับไปคำถามข้อแรกก่อนว่า เอ๊ะการที่ปัญหาเรื่อง scalability แล้วก็ flexibility อะค่ะ มันมีผลกระทบมากขนาดไหนกับธุรกิจในโลกทุกวันนี้บ้างอะค่ะ
ต้องบอกว่าการที่เราธุรกิจเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ตามความต้องการของ business ละกัน มันทำให้เกิดการเสียหายทาง
อืม
business ได้ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น พี่ยกตัวอย่างแล้วกันครับ จากเคสที่พี่เคยเจอมาว่ามีปั๊มน้ำมันปั๊มนึงเขาต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้งานพร้อมกันประมาณ
อืม
1 ล้านคน แต่ปรากฏว่าระบบของเขาเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้เพียงพอ
อืม
มันทำให้เขาเสียลูกค้าเนี่ยไปประมาณ
อืม
2 ล้านคนต่อวัน เพราะเนื่องจากว่าเกิดคอขวดในการเข้ามาใช้งาน
อืม
และนอกจากนั้นเนี่ยบริษัทก็ยังเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะว่ามันทำให้บริษัทเนี่ยได้รับ
อืม
bad reputation ทางด้านการรีวิวว่าแอปพลิเคชันเขาไม่ดีไม่มีคนอยากใช้งาน มันก็เลยทำส่งผลทำให้กลับมาที่ระบบ IT ว่ามันไม่ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้า ทั้งๆที่ระบบนั้นอาจจะเป็นระบบที่ดีก็ได้
อ่าค่ะ
อันนี้คือความ สำคัญของการที่ flexibility และ scalability ที่เราต้องคำนึงถึงในระบบปัจจุบันครับของทาง IT
อืมค่ะเอ๊ะแล้วอย่างหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะคือเรื่องของการสถาปัตยกรรม Microservice อยากรู้ว่าเรื่องของ Microservice เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาคอขวดอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดถึงว่ามันจะแก้ปัญหาเรื่องการสเกลยังไงได้บ้างพอเล่าให้ฟังในมุมของ IT เพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ ต้องบอกว่าตัวของ Microservice เนี่ยมันโดนออกแบบการจัดการมาให้เป็น Service ขนาดเล็ก และรองรับการ
อืม
deploy ได้ในรูปแบบที่มันค่อนข้างจะรวดเร็วและตัวของโปรแกรมเมอร์เองไม่ต้องทำอะไรกับระบบค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมติเราต้องการคล้ายๆกับวันนี้เราใช้งานตัวคอนเทนเนอร์ไม่พอ
อืม
เราก็เอาคอนเทนเนอร์มาต่อตามเพิ่ม
อืม อืม
ถ้าพูดถึง Microservice เนี่ยปัญหาที่เราจะได้ยินบ่อยๆคำพูดที่เราจะได้ยินบ่อยๆละกัน ก็จะเป็นคอนเทนเนอร์ Docker
อืม
Kubernetes
อืมอืม
ซึ่งพวก service พวกนี้มันรองรับการต่อเติมได้อย่างที่แยกเป็นส่วนๆส่วนไหนไม่พอก็เติมมันเข้ามา
อืม อ่ะ
จากของเดิมที่เป็น monolith เนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์มี backend อยู่ในตัวเดียวกัน ไม่พอปุ๊บเราต้องสเกลตัวเนี้ยออกมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ Microservice เนี่ยฟังก์ชันไหนรับการทำงานไม่เพียงพอเราก็ขยายแค่ฟังก์ชันนั้น
อืม อื
มันทำให้เกิดความคุ้มค่าความรวดเร็ว
ม
แล้วก็ยืดหยุ่นต่อการใช้งานสำหรับ user มากกว่าครับ
อืมก็คือถ้าลองนึกเป็นภาพ microservice มันเหมือนเป็นก้อนระบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันไหนจะแก้อันไหนจะพัฒนาก็ทำอันนั้น
ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพิ่มก็ง่ายกว่า
ใช่ มองเป็นการต่อเลโก้ก็ได้ครับ Microservice นี่คือชิ้นส่วนของการเลโก้ที่เอามาต่อต่อต่อ
อา
ชิ้นส่วนไหนแบบตัวเล็กไปไม่พอเราก็เปลี่ยนมาต่อชิ้นส่วนใหญ่ขึ้น
อ๋อค่ะอืม
หรือว่าถ้าสมมติว่าตัวโมเดลนี้ไม่พอเราก็ปรับเปลี่ยนโมเดลได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็ว
อืม
เพราะว่ามันมีการ
อืม
pre-deploy ทำอะไรทุกอย่างไปหมดแล้ว
ทีเนี้ยอยากถามพี่ปอเพิ่มเติมนิดนึงว่าเอ๊ะแล้ว Microservice อะถ้าเราจะทำบนแนวคิดของการพัฒนาที่เรียกว่า Cloud Native อะค่ะที่เป็นประเด็นของเราวันนี้เหมือนกันอะ
อืม ครับ
มันจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันต่างจากที่เมื่อกี้ได้เล่าไป
โอเค
ไหมคะอืม
ถ้าต้องย้อนกลับไปก่อนว่าในส่วนที่เป็น traditional infrastructure เนี่ยก็คือเรามีเซิร์ฟเวอร์1ตัว ลงคอมพิวเตอร์1เครื่อง1 เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอาจจะใช้งานไม่คุ้มค่า
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์พัฒนาต่อมาเรียกว่า
อืม
cloud concept และการที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์1ตัวเนี่ยสามารถแบ่งตัวเอง มีสามารถลงได้
อืม
3-4 เซิร์ฟเวอร์บนตัวของมันเอง
ค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดปัญหาว่าพอมันทำแบบนั้นเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ตัวที่มันแบ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์2เซิร์ฟเวอร์3ที่เป็น virtualize เนี่ยก็เกิดการใช้งานไม่เพียงพอ
อืม
หรือมันทำให้การทำ
อืม
scale เนี่ยมีปัญหาอย่างที่บอกไปว่า front end กับ back end อยู่ในตัวเดียวกัน ขยายตัวไม่ได้
อืม
มันก็เลยการพัฒนาต่อมาว่าเป็น
อ่า
cloud service ที่เป็น virtual เหมือนเดิม แต่ทำซอย
อืม
service ให้มันเล็กลง
อืม
อย่างเช่น service ที่เป็น login feature
อืม
เป็น database feature หรือเป็นตัวที่เป็น compute อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็แยกออกมาเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ
อืม ค่ะ
กระจายกัน สมมุติว่าฟีเจอร์นี้ใช้งานไม่เพียงพอเขาก็แค่ deploy เข้ามา มันก็เลยทำให้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น
อืม
virtualize เนี่ยใช้งานได้เพียงพอมากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ง่ายต่อการใช้งาน เราจะไป deploy ที่ไหนเราก็แค่มัดรวมเป็นแพ็กเกจ
อา
แล้วก็เก็บแพ็กเกจไป deploy
ค่ะ
คำศัพท์อันนี้ก็คือ Docker container ที่เราจะเจอถ้าในเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืมอืม
ก็จะเป็น Kubernetes ที่มันเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
พวกนี้มันจะรันอยู่บน Cloud Service
อืมโอเค
ซะหมดเลยครับ
โอเคคิดว่าพอเข้าใจ concept แล้วแล้วก็คิดว่าคนดูเองก็น่าจะเข้าใจ concept แล้วทีนี้พี่ปอพอจะมีกรณีศึกษาไหมคะที่เขาทำ Microservice บนแนวคิด Cloud Native แล้วมันไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการ scale หรือเรื่องของ flexibility เองก็ตามอะค่ะ
โอเคครับ ถ้าจากประสบการณ์ของพี่เนี่ยที่พี่ทำเนี่ยก็จะมีห้าง retail เจ้าหนึ่งละกัน
อืม
ที่เขาต้องการเอาระบบ
อืม
POS ของเขาขึ้นมาอยู่บน Centralized ที่ต้องการการดูแลทั้งหมด ถ้ามันเป็น monolith แบบเดิมเนี่ยมันจะรองรับการโหลดการใช้งานไม่ได้เพราะเขามีเป็นแสนสาขา
ค่ะ อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องปรับปรุงให้มันกลายเป็น micro service แล้วเขาก็มองไปที่ตัวของ
อืม
cloud service เป็น provider เจ้าหนึ่งละกัน
อืม
นะครับอันนี้เขาก็ไปใช้ service ที่เป็นบน cloud มันค่อนข้างง่ายเพราะเราไม่ต้องดูแล take care infrastructure เอง เราก็ดูแลแค่ตัว
อืม
service ที่อยู่ข้างบน
อืม
แต่ว่าตัวของการที่เราจะปรับไปใช้ micro service เลยเนี่ยมันก็มี challenge ของมันอยู่ว่าคนที่จะเป็น
อืม
IT ที่มาใช้เนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจ
อืม
เพราะด้วยความที่
อืม
micro service เนี่ยเป็น service ที่เล็ก แล้วมันมี service ต่างๆเนี่ยกระจายอยู่เยอะ มันต้องทำหนึ่งคือเราต้องทำมีความเข้าใจในการทำ
อืม
inventory
อืม
2 ก็คือการทำ monitoring เพราะว่าพวกนี้มันต้องตรวจสอบดูแลตลอด
ค่ะ
3 ก็คือ
อืม
select technology เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นไปเป็น
อืม
cloud service ที่เป็น micro service เนี่ยเราต้องไปดูว่าตัว
อืม
security ต่างๆเนี่ยมันรองรับการทำ scale แบบ
อืม
micro service ไหมเพราะว่าใน
ค่ะ
challenge ที่พี่เคยเจอบางที่ก็คือเขายังไม่รองรับการทำที่เป็น micro service มันอาจจะต้องมี
อ๋อ
manual process หรือมันยังทำ automate ไม่ได้ก็ต้องมีคนเข้ามาดู
อืม
หรือมันทำให้ scale เนี่ยมีความล่าช้าในส่วนนั้น
อืมอืม อืม
ครับอันนี้ก็เป็น challenge อันนี้ต้องพิจารณาหลายด้าน ดังนั้นเวลาในการทำเนี่ย ต้องมีความรู้ความเข้าใจพอสมควรในการที่จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นทำ
อืม
microservice
ค่ะพี่ปอแล้วทีเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านไหนหรือคนฟังคนไหนที่กำลังสนใจอยากจะเข้าใจมากขึ้นทาง Sirisoft เองมี solution หรือมี service อะไรที่สามารถ provide ให้ในเรื่องของการทำ Microservice บน Cloud Native บ้างไหมคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้ครับ ก็ถ้าอย่าง service ที่เราให้บริการอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นการทำไป consult ก่อน
อืม
ดูว่าตอนนี้ business goal กับตัวของเทคโนโลยีเนี่ยมีเทคโนโลยีไหน ก็คือทำเทคโนโลยี selective ให้ การช่วยออกแบบดีไซน์เบื้องต้นว่าจะต้องมี
อืม
scaling ยังไง แล้วทำดีไซน์ยังไง
อืม
ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นของ
อืม
infrastructure เป็นยังไง แล้วรวมถึงเรายังมีทีม development นะครับที่มีประสบการณ์ในการทำแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เป็น microservice native เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าบริษัทเราเติบโตมาจากการที่เป็นแอปพลิเคชัน
ค่ะ
lead เป็นหลักนะครับดังนั้นพวกนี้เรามี
อืม
expertise ในการทำงาน
อืมค่ะ
นะครับเราก็มีช่วยในส่วนที่เป็น development พวกนี้ด้วย รวมถึงถ้าจะต่อยอดไปทำ CI/CD automation
อืม
เราก็มีทีมที่ดูแลพวกนี้รับผิดชอบต่อได้ด้วย อันนี้เลยมีความมั่นใจว่าเราสามารถให้บริการได้แบบต้นน้ำปลายน้ำเลย
อืม อย่างนี้เรียกได้ว่า Sirisoft เองก็คือหมายความว่าทำครบวงจรเลย end to end ในเรื่องของ IT solution แบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับ
งั้นคำถามข้อสุดท้ายค่ะพี่ปออยากให้พี่ปอฝากอะไรถึงคนที่กำลังฟังอยู่มีอะไรอยากจะเป็น message สุดท้ายแล้วกันค่ะ
จะบอกว่าถ้าการลงทุนในเทคโนโลยีที่เป็น IT เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญ แต่ว่าอย่าลืมประเด็นที่เราต้องคำนึงถึงไม่ว่าจะเป็น tooling process แล้วก็ people ด้วยมันถึงจะทำให้การ implement microservice เนี่ยสำเร็จนะครับ โดยเราต้องคำนึงถึงว่าเทคโนโลยีที่เรานำมาเลือกใช้เนี่ยเหมาะสมกับองค์กรเราไหมนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือตัวของคนในองค์กรของเราเองเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านของ microservice เนี่ยเพียงพอหรือเปล่า อย่างที่ 3 ก็คือความคุ้มค่าในการใช้งาน ไม่ใช่ว่าสมมติเราอยากไป microservice แล้วเราไปเลยเนี่ย อันนี้เราต้องศึกษาความคุ้มค่าก่อนก่อนที่จะพัฒนาต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆได้พิจารณาก่อนที่จะเลือกใช้เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น microservice หรือเทคโนโลยีอื่นๆในอนาคตครับ
โอเค ครบถ้วนมากๆเลย ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ข้อมูลกับเรา แล้วก็ร่วมพูดคุยกับรายการ SiriTalk วันนี้ค่ะ
ได้
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็หากใครนะคะที่สนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับ Solution Full Stack Cloud Native Development เพิ่มเติม สามารถติดต่อทาง Sirisoft มาได้ โดยพี่ปอเองก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในทีมให้คำปรึกษาเช่นเดียวกัน แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลย แล้ววันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ